สวัสดีครับผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมร้อยเอกวิชัยเมืองนก ขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำลังจะจัดงานแต่งหรืองานมงคลสมรส ผู้ที่เป็นนายพิธีหรือว่าพิธีกรในงาน ก็เป็นความหวังของ เจ้าของงานโดยเฉพาะบ่าวสาว หลายท่านจัดงานแต่งงานก็จะเลือกหาพิธีกรที่จะมาดำเนินพิธีการ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและเป็นไปตามวัตถุประสงค์ กระผมขอแนะนำอย่างนี้ครับว่าพิธีกรที่ดีในงานมงคลสมรส จะต้องมีหลักห้าชอ ในการดำเนินการ ชอที่หนึ่งก็คือเชื่อ ทำอย่างไรก็ได้ให้คณะเจ้าภาพหรือเจ้าของงานบ่าวสาวนั้นเชื่อให้ได้ว่าคุณนั้น มีความรู้ความสามารถ พอที่จะดำเนินพิธีการให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยได้ เพราะฉะนั้นอาจจะดำเนินพิธีการด้วยการมาพูดคุยกันก่อน และอธิบายถึง พิธีการว่าจะดำเนินการไปอย่างไร เช่น บอกกล่าวบ่าวสาวว่าพิธีการเป็นประเพณีนิยมของงานมงคลสมรสประกอบด้วยแปดพิธีการ หนึ่งเจริญพุทธมนต์ สองแห่ขันหมาก สามสู่ขอยังเป็นทางการ สี่ปูเรียงสินสอด ห้ามั่น หกไหว้ผู้ใหญ่ เจ็ดหลั่งน้ำพุทธมนต์ และแปดส่งตัวเข้าหอ ในเมื่อเรา อธิบายพิธีการเหล่านี้ได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือให้ได้ ความสบายใจของบ่าวสาวก็เกิดมีขึ้น ในช่วงการดำเนินพิธีการชอที่สองเกิดขึ้นคือใช่ ผู้ร่วมพิธีหรือว่าเจ้าของงานนั้นดูพิธีการที่ดำเนินการไปนั้น พยักหน้าและมีความรู้สึกว่านี่แหละใช่ เช่น เราประกอบพิธีเจริญพุทธมนต์ก็อธิบายถึงบทพระปริตรที่พระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคลป้องกันพยานอันตรายต่างๆอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีความสุขความเจริญบ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปล่งวาจาสมาทานเบญจศีลรับศีล บ่าวสาวจุดเทียนน้ำมนต์ในช่วงของพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ถึงบทมงคลสูตรหรือบ่าวสาวจะได้มีโอกาสตักบาตรร่วมกันในช่วงของพระคุณเจ้าเจริญพุทธมนต์ถึงบทถวายพรพระเป็นต้น นี่คือพิธีเจริญพุทธมนต์หรืออธิบายถึง ในช่วงพิธีการแห่ขันหมากว่าทำไม จะต้องมีการแห่ขันหมากเป็นการแสดงซึ่งความเป็นสุภาพบุรุษของลูกผู้ชาย สิ่งของอันเป็นมงคลมากมายใช้ในการประกอบพิธีไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยพานขันหมากเอกขันหมากโทผลไม้มงคลขนมมงคล ล้วนแต่มีความหมายความสำคัญต่อบ่าวสาวเป็นต้นว่าทำไมต้องใช้ต้นกล้วยต้นอ้อยมีลักษณะที่ตรงฮะอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีชีวิตที่ตรง และสอนให้บ่าวสาวนั้นจิตใจที่ซื่อตรงต่อกัน ทั้งๆที่บางภาคนั้นมีต้นไม้พิเศษภาคใต้มีต้นยางภาคเหนือมีต้นสักเขาก็ไม่เอาเอามาแห่ขันหมากเป็นต้น เพราะฉะนั้นผู้ร่วมพิธีก็จะมีความรู้สึกเออเนี่ยใช่ ใช่นะในพิธีการเป็นประเพณีนิยมประเพณีนิยมของบรรพชนไทยของเรา หรือประการที่สาม เชื่อเสร็จใช่ ต้องชื่นใจฮะ ในช่วงดำเนินพิธีการก็จะมีความรู้สึกเลยครับว่าเช่นการปูเรียงสินสอดเอาใบเงินใบทองมันใบหน้ามาปูเรียงอวยพรให้บ่าวสาวนั้นมีทรัพย์สินเงินทองมากมาย ปูเรียงเป็นการเรียงญาติเรียงพี่น้องกัน หมากนั้นเป็นสัญลักษณ์ ของความสามัคคีหมากซึ่งมีรสฝาด สมัยโบราณนั้น นำหมากมาสมานแผลมีมีดบาดมีแผลไม่มีเบตาดีนไม่มียาแดงสมานแผลเขาก็นำหมากนี้มาสมานแผลเช่นเดียวกันนะงานมงคลสมรสก็ให้บ่าวสาวนั้นระลึกถึงหมากอยู่ตลอดเวลา ว่าการกระทบกระทั่งกันนั้นอาจจะมีบ้าง เพราะฉะนั้นระลึกถึงหมากก็จะสมานใจซึ่งกันและกันนั่นเองนี่คือชื่นใจ แล้วก็คำพรต่างๆที่จะนำมามอบให้บ่าวสาวรวมทั้งผู้ร่วมพิธีด้วย หนึ่งเชื่อแล้วใช่ แล้วก็ชื่นคือชื่นใจ ข้อที่สี่เนี่ยต้องชมเลยฮะเพราะอะไรฮะเพราะว่าการดำเนินพิธีการเป็นต้นว่าทำไมต้อง มีการประกอบพิธีไหว้ผู้ใหญ่หรือว่ายกน้ำชา สมัยโบราณจะต้องตระเวนไปไหว้ผู้ใหญ่ในสถานที่ต่างๆบอกกล่าวให้ท่านได้รับรู้รับทราบว่าเราได้แต่งงานกันแล้ว การไหว้ผู้ใหญ่นั้นสาระสำคัญก็คือการได้พรอันเป็นมงคลจากผู้ใหญ่และที่สำคัญคำสอนดีๆซึ่งประสบการณ์ตรงในการครองรักครองเรือนบ่าวสาวในวันนี้เนี่ยไม่มี แต่ว่าผู้ใหญ่หลายท่านที่เดินทางมาร่วมพิธีนั้นมีประสบการณ์ในการครองรักครองเรือน แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีอะไรก็ห้ามปรามเอาไว้สิ่งที่ดีก็แนะนำให้เอาไปทำนั่นเองครับนี่คือชม ที่สำคัญฮะพอเสร็จงานแล้วต้องแชร์ฮะ ผู้ ร่วมพิธีรวมทั้งเจ้าของงานเนี่ยจะต้องมีความรู้สึกว่าจะต้องบอกต่อเลยทีเดียว ว่าพิธีกรในพิธีดำเนินพิธีการเป็นไปด้วยความเรียบร้อยงดงามพิธีการแปดขั้นตอนโดยเฉพาะในช่วงพิธีสุดท้ายพิธีส่งตัวเข้าหอ สิ่งของอันเป็นมงคลมากมายใช้ในการประกอบพิธีไม่ว่าจะเป็นไม้เท้าแมวคราวครกบดยาไก่มงคลถุงเงินถุงทองเป็นต้น หรือแม้แต่มีถั่วเขียวงาดำเพื่อให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่นั้นได้โปรยแล้วก็นำมาสอนบ่าวสาวอวยพรด้วยทำไมต้องใช้ไม้เท้าขอให้อยู่จนแก่เฒ่า ทำไมต้องมีครกบดยา วันนี้บ่าวสาวไม่ได้เป็นหมอแต่วินาทีนี้ต่อไปจะต้องทำตัวให้เป็นเหมือนหมอเลยทีเดียวก็คือดูแลร่างกายและจิตใจซึ่งกันและกัน หรือแม้แต่กระทั่งแมวเนี่ยนะฮะ แมวธรรมชาติของแมวไปเที่ยวที่ไหนก็ตาม ดึกดื่นค่ำคืนอย่างไรเขาห่วงบ้าน เขาก็จะห่วงบ้านกลับมานอนบ้านครับ นี่คือสาระสำคัญ แล้วก็ทำให้ ผู้ร่วมพิธีรวมทั้งเจ้าของงานนั้นมีความรู้สึกว่า พิธีการในวันนี้เนี่ยดำเนินไปได้อย่างน่าชื่นชม และก็น่าอนุโมทนาที่สำคัญฮะ รักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมอันงดงามของเราชาวไทยพุทธ ที่คู่ควรแก่การรักษาไว้บรรพชนไทยของเรานะคิดสิ่งต่างๆเอาไว้ดีแล้ว แม้แต่การโปรยข้าวตอกดอกไม้ถั่วเขียวงาดำเนี่ยก็เป็นธัญพืชที่เป็นมงคลที่เขาคัดสรรมา เป็นต้นว่างาดำ เมื่อก่อนผมก็สงสัยอยู่ตลอดเวลา เอ๊ะ ทำไมต้องมาใช้งาดำ งาดำนั้นเป็น ธัญพืชที่เวลารับประทานแล้วเนี่ยกันโรคขี้หลงขี้ลืมได้ด้วย คนไทยนี่ฉลาดมาก จึงนำมาใช้ในการประกอบพิธีโปรยข้าวตอกดอกไม้ประสาทพรให้ ก็ซึ่งจะมีส่วนผสมของงาดำ ก็จะอวยพรให้บ่าวสาวว่า ขอให้บ่าวสาวนั้นระลึกถึงกันอยู่ตลอดเวลา เพราะว่างาดำนั้นกันโรคขี้หลงขี้ลืม เวลาระลึกถึงงาดำก็จะไม่ได้ลืมกัน โดยเฉพาะเจ้าบ่าวจะได้ไม่ลืมว่ามีภรรยาแล้วก็หารับประทานกันเป็นต้นนั่นเองครับ พิธีการงานมงคลสมรสครับสรุปเลยก็คือ ความงดงามของพิธีการมีทั้งความขลังความศักดิ์สิทธิ์ มีภูมิรู้ที่ลึกซึ้ง มีภูมิธรรมที่ลึกล้ำอยู่ในพิธีการ เพราะฉะนั้นผู้ที่จะเป็นพิธีกร ดำเนินพิธีการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ และให้เป็นไปอย่างงดงามได้นั้น ต้องมีหลักห้าชอเนี่ยนะครับ ทำอย่างไรก็ได้ให้เชื่อ เชื่อไม่หมายถึงว่าหลอกลวงหรืออะไร เพียงแต่ว่าเอาความรู้ความสามารถที่ศึกษาดีแล้วนำมาถ่ายทอดเพื่อให้บ่าวสาว คุณพ่อคุณแม่รวมทั้งผู้ร่วมพิธีนั้นสบายใจ จนเกิดความเชื่อมั่น เพราะฉะนั้นการดำเนินพิธีการจึงเป็นไปด้วยความเรียบร้อย ใช่ ในช่วงพิธีการก็ดำเนินพิธีการให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ แล้วก็บอกความหมายต่างๆที่สำคัญนะมีความสนุกสนานอยู่ในพิธีการด้วย ผู้ที่มาร่วมพิธีอยู่กับเราโดยประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเนี่ย ถ้าไม่มีอะไรให้เขาเลย ไม่มีความรู้ที่ลึกซึ้ง มีภูมิธรรมที่ลึกล้ำ หรือมีความสนุกสนานอยู่เลยเนี่ย เบื่อหลับเลยทีเดียวบางงานนั้น ผมไปนั่งฟังแล้วหลับฮะ อ่า เชื่อใช่ชื่นฮะ แล้วก็ผู้ร่วมพิธีในงานนั้นมีความสุขไปด้วยกับการดำเนินพิธีการ ยิ้มอยู่ตลอดเวลา หรือแม้แต่เสียงหัวเราะ แล้วก็ต้อง ชมฮะ ชมเสร็จก็มีความสุขฮะ ที่สำคัญฮะ แล้วก็นำสิ่งต่างๆเหล่านี้บอกต่อด้วยก็คือแชร์นั่นเองครับ เอาละครับ สาระสำคัญในวันนี้ผู้ที่จะเป็นพิธีกรครับ ผมขออนุญาตฝาก พิธีการเหล่านี้ แล้วก็หลักนี้ครับนำไปใช้เพื่อให้เกิดความงดงามและร่วมกันรักษาไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามของคนเราชาวไทยพุทธครับ สวัสดีครับ